นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มตีแบตและวันนี้นะคะเราก็ยังจะได้ตีแบตกับน้องคนไทยที่กาลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยนะคะ oh, <my> ที่นี้ก็จะอยู่เขาเรียกว่าปิดชายทะเลที่ีความสุขมากกับวัี้ normally I have a s h o r a I have so much fun with you here today what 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 do you normally do with the kids where do you coach now มีคนคนนี้นะจะไม่ได้ตีแบทเราจะไม่ได้ทำจองแนววัน oh, you got a bit more than Canterbury and then you became New Zealand number one สวัสดีค่ะและนี่ก็คือจองแนวฮอลิเดย์ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะวันนี้เราอยู่กันที่เกะาะใต้เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าโอมารูนะคะที่นี่ก็จะอยู่เขาเรียกว่า ติดชายทะเลเนาะแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆมากที่มีถนนอยู่แค่1เส้นฟอร์วันนี้เราอยู่กันที่ไวต k แ g กิเกิล g h ไฮส o ูลซึ่งก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มตีแบทจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสักหน่อยว่าโรงเรียนที่นี่เป็นยังไงและวันนี้นะคะเราก็ยังจะได้ตีแบทกับน้องคนไทยที่กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะพาไปดูจุดที่น่าสนใจหลายๆจุดของโรงเรียนนี้เผื่อใครสนใจมีลูกมีหลานอยากมาก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันค่ะ ว่ที่โรงเรียนนี้นะคะก็ไม่ไม่ใหญ่เลยแหละถือว่าเป็นโรงเรียนที่เล็กมากมีนักเรียนทั้งหมดประมาณ400กว่าคนนะคะจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่เขาเรียกเยียเก้าเยี่ยสิบสิบเอสามเยียเก้ก็อายุประมาณ 12, 13นะคะเหมือนประมาณม .2, ม .3 เนาะก็จะมีม .3, ม .4, ม .5, ม .6 แล้วก็เยีสิบสามเนี่ยคนอาจจะงงว่าทำไมมันมีเยีสิบสามด้วยที่นี่นะคะเขาจะเรียนมัธยมกันถึงเยีสิบสามมันเหมือนแบบมเจ็ดสมัยก่อนเน่ะแต่พอไปเรียนมาหาหลัยอ่ะเรียนแค่สามปีบ้านเราเรียนสี่ปีใช่ไหมที่นี่เรียนมัธยมนานหน่อยนานขึ้นปีหนึ่งแล้วก็เรียนมาหาหลัยสั้นลงปีหนึ่งนะคะก็เลยเป็นที่มาของเยี่ยสิบสามอ่าส่วนด้านหลังเนี่ยคะก็เป็นโซนของออฟฟิศครูน,นะคะอ่าสานักงานใช่ใครมีปัญหาอะไรก็มาติดต่อที่นี่นะคะ ส่วนของที่โรงเรียนนะคะก็จะไม่ใช่อยู่ในรั้วเดียวกันที่นี่ไม่ค่อยมีรั้วนะแล้วเด็กเขาก็ไม่ค่อยปีนรั้วข้ามหนีเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะทุกคนก็จะมาตามเวลาแล้วก็กลับตามเวลาของตัวเองเดินไปเรียนคลาสของตัวเองสําหรับใครที่อยู่ไกลมีนะนักเรียนที่อยู่ไกลหมายถึงว่าที่มาโรงเรียนเนี้ยนะคะแล้วก็เด็กที่เป็นเด็กต่างชาติมาเรียนก็เขาจะมีหอพักด้วยตั้งแต่เด็กจนถึงโตเลยมีอาหารมีอะไรเรียบร้อยก็ไม่ต้องเป็นห่วง โอเคค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาตีแบทและเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าไปตีแบทชุดนี้น่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อาจจะวิ่งไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวเราไปตีแบทกันเลยค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับนักเรียนไทยนะคะในนานตัวหนชื่ออะไรคะ ชื่ออากาค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่คะตอนนี้18แล้วค่ะิ่งมางงปีนี้ปีเดียวใช่แล้วจริงๆเห็นบอกว่าชอบตีแบดด้วยอันนี้เริ่มตีแบดมาได้ยังไงคะออคุณเริ่มตีกับคุณพ่อเลยคะ่ะเพราะว่าคุณพ่อชอบตีแบดแข่งแบดเพิ่งชนะเพิ่งชนะที่หนึ่งก่อนมานี่ก็เลยแล้วทำไมมาเลือกเรียนโรงเรียนที่นี่คะเป็นคุณแม่เลยคะ่ะเพราะว่าคุณแม่คุณน้าของคุณแม่เคยเรียนที่นี่ก็เลยบอกว่าเออให้หนูมาที่นี่ดีกว่าปลอดภยัยใช่ทั้งโรงเรียน400คนมีคนไอยคนมีคนไทยดีวคะมีคนเดียวใช่ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องออก,ก้กาแล้วก็ทีมน้องๆจากไวทักิด้วยนะคะ <c oughs> Well. Here and then it snaps. So it goes here. Look, loose. Loose, squeeze. One, So If i put up at the neck normally, I would have a short grip. Mm. Okay. If I'm up the neck, so playing neck shorts and stuff, I wouldn't have a long ring, it's too long. But for this purpose, well done. okay, Watch it this way. there, Here I am this way. Mm. Now, what some of you are doing. ก็วันนี้นะคะเราอยู่กับโค้ชที่แบบเก่งมากๆเลยคนหนึ่งก็ชื่อจิมนะคะ Can you introduce yourself? What you r e doing right now? Yeah, quite a long time. I've been coaching for I don't know 50 years you could say. 50 years. q u i t long. 50 years h e a h so I've seen a lot of kids. And I've seen a lot of kids of kids now. So you're coaching like yeah, the second yes, generation yes, second now. Generation. Well, we have so much fun with you here today. What, what, what do you normally do with the kids? Where do you coach now? Well, I think the big thing is making sure they enjoy themselves. Uh -huh. Get them to enjoy themselves. That's uh -huh. the most important thing. Uh -huh. As long as they're doing what you ask, uh -huh. that's the big one. Right. right. And you've been playing a long time as well as coaching, right? Yeah. So what you're playing mix with die? What yeah, what kind of with die a lot? We've been over to Australia and won a few Australian Open oh. things over there. Well, when I say Open, Open master's stuff <laughs> and uh, we went to the worlds together and we've done a lot together so it's been really really good right that's good so if people want to get coaching with you for anyone watching this how can they contact you oh they can get my email address which is all lowercase jim hoffman at gmail.com all right well thank you jim for having us today giving us a little bit of your tips which is so cool diane roberts Dai, can you introduce yourself what, you're yeah, what are I'm you doing i'm a pe teacher at Waitaki girls high school mm -hmm. um, and i coach the badminton team oh, i started playing badminton when i was 15 i think <laughs> we, but we just played in a very small hall but we had lots of good players at our club and then i got asked to play for canterbury mm -hmm. and lots of people from our club play for canterbury as well right. So it was lots of fun. Oh, you got a bit more than Canterbury, and then you became New Zealand number one. How did that happen? It was I got invited to lots of different tournaments, and I didn't like losing, so <laughs> I guess I kept winning, and then mm -hmm. I just made it into the New Zealand team. It is yeah. very amazing, you know, not just a badminton coach, but you know, with some good degree. I started because I saw Guy playing badminton, and I thought it looked so cool. I i want to do that too so you know that has been really really nice you know taking me places teaching me what would you tell them the young you know players thai or new zealand or anyone who's watching if they want to be really good, what should they be thinking? You just have to practice and play hard and be very enthusiastic. But it takes lots of practice and lots of hard work. You don't have to be the best player around, but if you work hard and play hard, you will become the best player. I wasn't the best player in my group, but I just liked to play and to practice, and I didn't like losing. <laughs> don't make mistakes. You have to want to not make mistakes. You want to have a high standard. For yourself ใครที่ยังพลาดตอนต้นๆไปนะตอนที่1วันที่1 2 3 4 5นะคะก็อย่าลืมไปดูคลิปที่ตรงนี้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ You guys, if you like this clip, don't forget to push the like, the share, and the subscribe button. สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องนะคะมาเรียนที่ไวัยตะขีก็ก็สามารถติดต่อมาทางเว็บไซต์ของโรงเรียนด้านล่างนี้เลยนะคะ